ช่วง The Bucket List Happening โดยบัตรเครดิต KTC ตรุษจีนปีนี้มาอิ่มอร่อยรับความปังตลอดปี 2026 กันที่ Xian Yuan ร้านอาหารจีนกวางตุ้งสไตล์โมเดิร์นที่ชั้น 5 ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค จัดเต็มด้วยชุดอาหารมงคล Celestial Grand Fortune Set ให้คุณและครอบครัวได้เฉลิมฉลองกัน 8 คอร์สสุดปัง เริ่มต้นด้วยสลัดมงคลโลเฮ สื่อถึงการเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยความมั่นคงและก็โชคลาภครับ
ครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ
จานต่อมาเป็นซุปหูฉลามหยินหยางพร้อมปลิงทะเล สื่อถึงความสมดุลความกลมเกลียวและก็สุขภาพดีครับ ต่อกันด้วยหมูหันฮ่องกงย่างเกาลัดสื่อถึงความสมบูรณ์และการเริ่มต้นสิ่งที่ดีงาม จานนี้หอมทั้งเครื่องเทศเกาลัด หมูหนังกรอบยิ่งได้กินกับเครื่องเคียงและแป้งติ่มซำฟินสุดๆกันไปเลย จานต่อมาเป็นหอยเชลล์ผัดหน่อไม้ฝรั่งซอสเสฉวนสื่อถึงความมั่งคั่งและความก้าวหน้าอย่างงดงาม ต่อด้วยซุปกุ้งมังกรออสเตรเลียและข้าวพองสีทอง สื่อถึงความรุ่งเรืองและก็ความสำเร็จ ขอบอกว่าจานนี้นี่ผมชอบสุดๆเลยนะ รสชาติล้ำลึก วัตถุดิบดีเยี่ยม และเชฟมาเสิร์ฟให้จานต่อจานแบบนี้ เป็นหนึ่งในซุปกุ้งมังกรที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกิน ถ้ามาอีกก็จะสั่งอีกอย่างแน่นอน
กลมกล่อมมาก หวานๆ เค็มๆ
ใครชอบกินปลาต้องชอบจานนี้ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วและฮะเก๋าทะเลพรีเมียม สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภตลอดปี
ปลาเก๋าแดงนะฮะ แล้วก็มีฮะเก๋าเป็นรูปปลาทองด้วยนะครับ แหมกินเพื่อความร่ำรวยนะฮะวัตถุดิบที่นี่แบบสดมากคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห เนื้อปลาสดมากครับ แล้วก็ละลายในปากเลย อร่อยจริงครับอันนี้
ยังไม่หมดยังมีข้าวอบหอยเป๋าฮื้ออาวาบิ สื่อถึงความมั่งคั่งและเกียรติยศ หมี่ซั่วสไตล์ฮ่องกงเนื้อปูสื่อถึงอายุยืนและความสำเร็จที่ต่อเนื่อง และปิดท้ายด้วยรังนกและส้มแมนดาริน สื่อถึงสุขภาพดีความสุขและก็โชคลาภเมนูอาหารสุดพิเศษที่อยากให้มาลองในช่วงตรุษจีนกันจริงๆ
ช่วงตรุษจีนนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับ หรือว่าอยากมาลิ้มลองอาหารสไตล์กวางตุ้งแนวใหม่ๆ หรือว่าอยากทานติ่มซำก็ลองมาหาเราดูนะครับ ทาง Xian Yuan ยินดีรับใช้ครับ
พิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิต KTC และบัตรกดเงินสด KTC Proud รับส่วนลดค่าอาหาร 10%ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2569